สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับ 26 กุมภาพันธ์ เป็นสูตรปักหลักนะครับ ผลงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้ามาแค่สูตรเดียวนะครับ ปักหลักหน่วยบนนะครับ4ตัว ถ้าบอกมาแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่ 26 กุมภาพันธ์กันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มที่หลักร้อยนะครับหลักร้อย3ตัวเป็นสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว5งวดนะครับสูตรนี้จากสถิติย้อนหลัง ปักหลักร้อย3ตัว เลข1เลข4เลข8หลักร้อย4ตัวนะครับสูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้ว6งวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักร้อย4ตัว5801สรุปหลักร้อยนะครับ3ตัวนะครับได้148 4ตัว5801ก็สูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ มีเลข1กับเลข8นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร สูตรต่อไป10บน3ตัวนะครับเป็นสูตรใหม่เข้ามาแล้ว5งวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลัก10บน3ตัว เลข9เลข2เลข4 10บน4ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน6งวด ปักหลัก10บน4ตัว3892สรุปนะครับ10บน3ตัว924 4ตัว3892มีเลข2นะครับกับเลข9ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร หน่วยบน3ตัวนะครับเป็นสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกัน5งวดนะครับสูตรนี้ ปักหลักหน่วยบน3ตัว เลข6เลข8เลข1หน่วยบน4ตัว สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามา1งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานะครับคำนวณมาได้8014ก็ออกเข้ามาเป็นเลข8นะครับหน่วยบน ปักหลักหน่วยบน4ตัว5781สรุปนะครับหน่วยบน3ตัว6 8 1 4ตัว5 7 8 1 3ตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ4ตัวสูตรเก่าเข้ามา1งวด มีเลข1นะครับกับเลข8ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร ก็จับคู่กันนะครับหน่วยบนกับ10บนนะครับก็จะได้2ตัวบนตรงๆนะครับด้วยกัน4ชุด2 1 2 8 9 1 9 8สูตรต่อไปนะครับ10ล่าง3ตัว สูตรใหม่ เข้ามาแล้วนะครับ5งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ 10ล่าง3ตัว019 10ล่าง4ตัว ก็สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน6งวด ปักหลัก10ล่าง4ตัวนะครับ9 0 2 3สรุปนะครับ10ล่าง3ตัว019 4ตัว9023มีเลข0นะครับกับเลข9ที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่กันนะครับ2ตัวล่างนะครับก็จะได้ด้วยกัน4ชุด01 08 91 98ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับมี2ฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ